ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา ดาบฟ้าฟื้น
ครับ
ซึ่ง
เรื่องเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวที่
อ่า
หดหู่นิดนึง
อ่าครับ
นะครับก็จะเป็นเรื่องสมัยเก่าเหมือนเดิมนะก็ สิบยี่สิบปีสามสิบปีนะฮะคนเราอาจจะล้มหายใจจากไปแล้ว
ครับ
นะฮะ ก็เป็นเรื่องของโพดนะ
ครับ
คุณโพด เป็นคนเล่านะฮะ
อืม
คุณโพดก็ไปเที่ยวบ้านเพื่อน นะ
ครับ
เที่ยวบ้านเพื่อนที่ต่างจังหวัด ก็นอนพักบ้านเพื่อนนอนพักค้างคืน ตอนเช้าประเพณีคนบ้านนอกก็ ให้ตื่นแต่เช้า
อืม
เออโพดก็ต้องแค่ขี้ตาตื่นมาก่อนก็จะ ทำงาน กลางคืนตื่นสายๆหน่อยแต่ถ้ามาอยู่บ้าน บ้านนอก
ครับ
บ้านคนต่างจังหวัดก็ ใครใครนอน ตื่นสายก็จะเรียกคนประเภท นอนทับกินบ้านกินเมืองอะไรประมาณนั้น
อา
เออเพราะว่าคนมีประเพณีต้องตื่นมาตักบาตรตั้งแต่เช้าก็ต้องมาตักบาตรของเขา
ครับ
นะ ตอนตักบาตรก็เหมือนจะ อากาศก็เริ่มจะมีฝนหน่อยนึง นะ
ครับ
เออ หลวงตาแก่ๆก็เดินมา เดินมาท่าทางไม่ค่อยสำรวมดูลุกลี้ลุกลน
อืม
อืมพอฝนปล่อยๆลงสักพักฟ้าก็เริ่มร้อง หลวงตารีบวิ่งเข้าบ้านเลย
อา
เออแกสั้นแกนะนั่งคุดคู้มัน มันกลัว
ครับ
นะกลัวเสียงฟ้าร้องหมดสภาพพระ สุดท้ายก็ต้องเอารถไปส่งที่วัด ตอนเย็นบ้านนอกก็ ว่างๆ ก็จะมีเรื่องเล่า เพื่อนๆก็จะเล่าให้โพดฟัง มันก็บอกว่าเป็นเรื่องเก่าแก่นะของคนในชุมชนที่เล่ากันต่อๆมานะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องของทิ้งนะเพื่อนเพื่อนโพดก็จะเล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของทิ้งนะ
อืม
เอ่อทิ้งนี่ไม่ใช่ชื่อเล่นจริงๆหรอก นะเป็นเรื่องของทิ้งนะ เรื่องที่เล่าคือเรื่องของทิ้ง
ครับ
ทิ้งไม่ใช่ชื่อเล่นจริงๆ เพราะว่า ชื่อเล่นจริงๆแกไม่รู้ชื่ออะไร
อา
เออแต่ แต่ทิ้งอยู่กับปู่สองคนนะที่มาของชื่อทิ้งอยู่กับปู่สองคนอาศัยข้าววัดกิน
ครับ อืม
อืม พระกินเหลือก็เอามากินมาเก็บไว้พ่อแม่ของทิ้งน่าจะเป็นพ่อขาเล่
ครับ
ฝากไว้กับปู่แล้ว ปู่กับย่าแล้วไม่กลับมาคนสมัยก่อนน่าจะ โดน ไม่กลับมานี่อาจจะโดนฆ่าตายหรือว่าโดนโจร
อ๋อ
ฆ่าทิ้ง
ครับ
หมกป่าหมกอะไรหรือว่า ไปตั้งถิ่นฐานแล้วกลับบ้านลำบากก็เลยไม่กลับ ทิ้งก็เลยต้องอยู่กับปู่สองคน สมัยก่อนเรื่องบูลลี่ล้อเลียนเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ใช่ครับ
ทิ้งถูกพ่อแม่ทิ้ง คนไอ้พวกเพื่อนๆก็เลยเปลี่ยนชื่อจากชื่อเดิมกลายเป็นชื่อไอ้ทิ้ง
อืม
ก็เรียกกันตอนนั้นเป็นต้นมาไอ้ทิ้งไอ้ทิ้งไอ้ทิ้ง
ครับ
เออ สมมติว่าชื่อเดิมชื่อไอ้นุ่มก็กลายเป็นไอ้ทิ้งก็ไม่มีใครเรียกนุ่มนะ
อ๋อ ครับ
ก็เป็นไอ้ทิ้งตลอด เพื่อนยังล้ออีก นอกจากล้อว่าชื่อทิ้ง ยังล้อว่า ไอ้แย่งข้าวมากิน
โอ้ อันนี้หนัก
พระก็จะให้ข้าวมาแล้วมึงเอ้ยยังมีคนมาแย่งกินอีก
อา
ก็เป็นที่ล้อเลียน เหมือนเป็นลูกไล่ ในโรงเรียนก็จะมีเด็กแบบนี้นะครับเด็กที่โดนดูถูกเด็กที่โดนดูหมิ่นเด็กที่โดนบูลลี่นะครับเพื่อนๆก็จะไปให้ความสำคัญ
ครับ
ถูกรังแกถูกล้อเลียนเป็นประจำเป็นเรื่องสนุก
ครับ
และเด็กพวกนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องไม่ค่อยมีคนคบค้าสมาคมไม่มีเพื่อน แต่ทิ้งก็ยังโชคดีที่มีมีคุณปู่ปู่ใจดีนะ
อืม
ตอนกลางคืนก็เหมือนว่า ทำให้ทิ้งเนี่ย ลืมพ่อลืมแม่ได้ด้วยการเล่าเรื่องนิทานนิยาย วรรณคดีต่างๆคุณช้างคุณแผนพระอภัยมณีให้ทิ้งฟัง
ครับ
อ่านี่ก็เป็นความสุขของตัวทิ้ง เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งนะฮะที่โดนพ่อแม่ทิ้งไป วันหนึ่งก็มีเสียงเปรี้ยง
อืม
เสียงฟ้าผ่าไกลๆ บ้านทิ้งอยู่ไกลๆอยู่อยู่ประมาณล่างวัด ก็เป็นบ้านเพิงธรรมดานะฮะสำหรับคนนั้นไม่มี ไม่มีบ้านอยู่ และและที่สำคัญก็จะตรงนั้นก็จะบริเวณใกล้ๆป่าช้า
ครับ
คนไม่มีใครอยู่อยู่แล้ว
อา
รุ่งเช้าเอาละ ทิ้ง บ้านทิ้งที่อยู่เนี่ยก็มัน ใกล้ใกล้ๆกับเขาเรียกว่าโรงลิเก
อา
จะไม่มีโรงลิเกเก่าก็จะ มาแสดงเวลามีลิเกมาแสดงก็ ทิ้งก็ต้อง ไปอยู่ที่อื่นประมาณนั้น
ครับ
เออ รุ่งเช้าทิ้งก็เดินไปเดินไป เดินเข้าไปดูเสียงเปรี้ยงที่ดังไกลๆก็เห็นตอไม้ดำๆกลุ่นๆหรือว่าฟ้ามันผ่าตรงนี้วะ
เออๆ เออ
อืมพอเดินเข้าไปดูไกลๆเห็นดาบเล่มหนึ่งครับ
อืม
สภาพของดาบเนี่ย มันคดงิกงองอมันโดนความร้อน สภาพดาบนี่ดำปี้ พี่เป๊กคงเคยเห็นนะฮะเหล็กที่
ครับ
เหล็กที่ดำจาก จากโดนความร้อนอืมดำเหมือนเอาถ่านทา
อืม ๆ
เจ้าทิ้งก็เอาดาบไปให้ปู่ดูเล่าให้ฟังว่า เออเมื่อคืนเสียงฟ้าร้องอะไรอย่างนี้ปู่ ปู่ก็บอกอืม เก็บให้ดีนะ
อืม
หรือว่า ดาบเล่มนี้นะ อาจจะเป็นดาบฟ้าฝืนในตำนานก็ได้นะ
อา
ดาบฟ้าฝืนก็เป็นดาบประมาณว่าของคุณแป้เนี่ยนะ
ครับ
เออที่ที่หายไปนานเนี่ยอาจจะเป็น ดวงของมึงที่โชคดีได้ทิ้งก็ดีใจดิ ด้วยความที่เด็กสิบขวบตอนนั้นป สี่ ป ห้า
อืม
นะ ก็ ได้ดาบในตำนานมาเป็นเจอของดีก็แล้ว
เออ
อืม ถึงแม้จะดำๆดูฟันอะไรก็ไม่น่าจะเข้าละอืม
ครับ
เพราะว่ามันมันโดนความร้อนแล้วนะ
อืม
ปูเห็นทิ้งรักดาบก็ทำฝักให้ นะ
อา
ทำฝักดาบให้ ทำมาจากไม้โลงหรือไม้อะไรก็ไม่รู้ที่ปูห้าได้
ครับ
ทำมาให้ถึงทิ้งมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อไอ้ชัย ไอ้ชัยนี่ก็ไม่ใช่ว่าเพื่อนดีอะไรนักหน้าหรอกนะ ก็เป็นคนปะเลาะ ถ้าเป็นภาษาบ้านนอกคือปะเลาะกินน่ะ
อืม
ปะเลาะก็คือประมาณว่า คุยดีเพื่อหวังขนมนะปะเลาะกินขนมของทิ้งจากวัดอีกทีนึง
อืม ๆ ครับ
ทิ้งก็จะไปให้ชัยกิน ไอ้ชัยก็มีนิสัยเป็นนกสองหัว พอได้ฟังเรื่องจากไอ้ ทิ้งว่าผมมีดาบ ฝาฝืนก็ไปเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนมันชื่อไอ้โตกับไอ้ไทย
ครับ
ไอ้สองคนนี้ก็เป็นหัวโจก หัวโจกของ ในโรงเรียนนะ ก็รังแกชาวบ้านไปเล่นแล้วก็รังแกไอ้ทิ้งเป็นประจำไอ้ชัยก็พามาดูดาบฟ้าฝืน พอเห็นดาบกันนั้นก็ข้ามกันกาก
เออ
ดาบฟ้าฝืนบ้าบออะไรของมึงเนี่ย
<chuckles>
อืม
เออ
บอมปีขี้ลงขี้เล่ ตลกอืม ก็ก็จะแย้งมาแย้งมาดูใกล้ๆ
อืม
ทิ้งไม่ยอมนะฮะ
ครับ
เขาเป็นของดีในชีวิตของมัน มันก็เลยชักดาบ
อ๋อ
แล้วยกมือสูงขึ้นมา
อ๋อ
ไม่น่าเชื่อนะ ฝาอยู่ดีๆ เสียงมีฟ้าแลบตัด
เอ
ตัดขึ้นมา
อ ๆ ๆ
เออเสียงร้องนั่นครึ้ง เท่านั้นเองเด็กทั้ง สามสี่คนที่อยู่บริเวณนั้น
ครับ
ตกใจกันหมด อุ้ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกมาก
อืม
มันไม่น่าเชื่อ ไอ้โตเนี่ยไอ้โต ซึ่งเป็น เขาเรียกอะไรนะ
หัวโจก
เป็นเจ้าฝูงเออเป็นเจ้าฝูงอ๋อ
อ้อ
ฉี่แตก
อุ๊ย
เออวิ่งไปชนเสาต้นไม้ แบบ ตกใจเพราะมันจะเป็นคนไปแย่งไง
ครับ
ฟันเฟินหักหมดเลย นะฟันหน้าหักไปสองซี่ สมัยก่อนเนี่ยฟันหักเป็นเรื่องปกติกลายเป็น จุดด่างของไอ้ไอ้โต
เออ
ตั้งแต่นั้นเป็นมาไอ้ทิ้งก็แทบไม่โดนถูกรังแกเลย
ครับ
ไอ้โตมันก็ ถูกดูวันวาด แต่ก็แฝงด้วยความไม่พอใจ ไอ้ทิ้งเหมือนกันมันรอเวลาล้างแค้น แต่มันไม่โมโหตัวเองนะมันโมโหไอ้ทิ้งดันไม่ ไม่โมโหตัวเองทั้งที่มันซุ่มซ่ามวิ่งหนีไป วิ่งหนีไปด้วยตัวเองแท้ๆเลย
ครับ
ดันแต่ไอ้คาดไอ้ทิ้งเขานั้น เออ ก็โรงเรียนที่ทิ้งเรียนเกิดเหตุการณ์ ขึ้นมาเหตุการณ์แปลกๆขึ้นมาเหตุการณ์หนึ่งสมัยก่อนเนี่ย รถลาก็ไม่ค่อยมีนะ
อืม
เด็กที่ไปโรงเรียนก็มักจะเดิน
ครับ
ไม่มักจะเดินก็เดินกับทุกคนละมั้ง
เดินอย่างเดียวครับ
เพราะว่า เออเขาเรียกอะไรนะ รถมันก็ไม่เคยมี
อืม
นะเออแล้วก็เดินก็ปลอดภัย แต่เรื่องการเดินไปมันบางคนมันก็ไกลนะคนจะไปแอบเล่นน้ำไปเล่นปิดแอบไปเล่นอะไรกัน
ครับ
เออแป๊บหนึ่งบางทีกลับบ้านมันมืดค่ำๆไฟฟ้าก็ไม่เคยมีนะทุ่มสองทุ่มนี่มืดสนิท ยิงผ่านป่าผ่านไร่อ้อยอะไรด้วยนะ
อืม
มันเปรี้ยวนะฮะ
ครับ
ไอ้ ตรงเนี้ยที่ไอ้ไอ้เนี้ยผ่านประจำไอ้เด็กคนเนี้ย ผ่านประจำเป็นทางสร้างแพงครับ ทางสร้างแพงมีป่าละเมาะมืดครึ้มไปหมด
อา
คน มันเดินมาทิศทางสร้างแพง ไอ้เด็กคนนี้นะ
อืม
มันเห็นคนเดินผ่านไปเร็ว ตอนนั้นมันมืดแล้วนะประมาณทุ่มทุ่มกว่าๆนะทุ่มสองทุ่มประมาณนั้น
ครับ
มีคนเดินผ่านไปโอ้ แถวนี้ โอ้โหเอาละ
อา
ดีมันเป็นเรื่องโอ้โหดีใจจังมีคนเดินผ่านมันเดินเปรี้ยวเปรี้ยวกลับบ้าน
เออ
ท้า ถึงแม้จะท้าเดินแปลกๆอ่ะเวลาก้าวขาเหมือนคนอ้าขาก้าวคนปกติเดินใช่ไหมเดินปกตินี่มันอ้าขาก้าวมัน
ครับ
มัน มันเอาเข่าออกไปข้างนอกนะ
อืม
แล้วก็เดินเดินเดินจำพูดพูดพูดตอนนั้นมันไม่คิดอะไรแล้ว นอกจาก มีเพื่อนเดินแล้วเว้ย
เออ
มุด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  ถึงแม้มันจะเดินผ่านตรงนี้ทุกวันแต่มันส่วนมากเป็นเวลากลางวันอย่างนี้มันกลางคืน
ครับ
โอ้มีเพื่อนเดินจะได้ไม่ว่างเวงก็วิ่งตามไปส่ง วิ่งตามไป
อืม
วิ่งตามมีคนคน เอ๊ะเป็นผู้หญิงเลยแต่มองไม่ชัด ก็มองเห็นร่างแปลกๆมันไกลๆก็รีบวิ่งขึ้นไป สักพัก มีเสียงดังจากล่างตุ๊บ
อืม
มันหันไปตาม ข้างล่างอ่ะ
ครับ
โอ้ตกใจหมดเลย
อะไรอะ
นึกว่าเสียงอะไรลุกมาเผาล่น
อืม
เออก็เลยรีบหันกลับไปเพราะว่ากลัวจะตามไม่ทันในตามภาษาเด็กพอหันกลับไปแค่นั้นนะครับ
อา ครับ ครับ
คนเมื่อกี้เนี่ยมันโผล่กันมา
อา
ยืนอยู่ตรงหน้าเลยเป็นคนแก่ผมเผาก็เซิง
เออ
ตาจ้องเขม็ง
อา
เอามือจับแขน เด็กคนนั้นแล้วก็แซะสะแยะยิ้ม
ครับ
ปากแทบจะ ถึงหู
โอ้
อืม แลบลิ้นแผลบแผลบลิ้มการแลบลิ้นไม่ใช่เรื่อง ธรรมดาแหละครับเพราะลิ้นที่แลบมายาวเฟ้ยแทบจะถึงหน้าของเด็กคนนั้น
โอ้โฮ เออ
แล้วมันก็พูดว่ากูหิว
เออ
กูจะกินได้ไหม
อืม
เด็กคนนั้นสะบัดมือวิ่งสุดชีวิตวิ่งไปถึงไหนถึงบ้านเมื่อไรไม่รู้
อา
เป็นไข้ต้องรดน้ำมงน้ำมนต์ ก็เรียกว่าไข้หัวโกนเด็กคนนั้นไปโรงเรียนไม่ได้หลายวัน
ครับ
แล้วก็มีมี คนเจอแบบนี้อีกครับ
อืม
เจอคนแก่เป็นประจำวิ่งแบะขาท่าทางแปลกๆพอวิ่งตามไปคนแก่คนนั้นก็วิ่งหันหลังกลับมา จับแล้วก็บอกหิวหิว
อือ ๆ ๆ
เจอแบบนี้มัน เวอร์แทบ ทุกคนก็
ครับ
จับไข้หัวโกน ก็ อยู่แบบนี้ตรงนั้นจนกระทั่งตรงนั้นเนี่ยเป็น ไม่มีใครกล้าไป วันหนึ่งกลิ่นเน่าโชยมา
อา
บริเวณนั้นบริเวณทางสามแพร่งตรงนั้นที่เป็นป่าละเมาะนะฮะ
ครับ
เออผู้ใหญ่บ้านตำรวจตำรวจมาดู เป็นผู้สูงอายุครับโดนฆ่าตาย
อ๋อ
เอาศพมาทิ้งไว้ตรงเนี้ยเออ เหมือนว่าผู้สูงอายุคนเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ย จะเป็นคนสติไม่ดีอยู่แถวตลาดนะ
ครับ
เออ ไม่รู้ทำไมจึงมาทิ้งที่นี้สภาพก็ นอนง่ายทางแข้งทางขาสภาพเดียวกับ ที่คนเห็นกันทั่วไป ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็อย่างที่บอกไม่มีใครกล้าผ่าน ชาวบ้านก็ตั้งศาล ศาลให้ ตั้งเป็นศาลไม้นะพี่เป้เคยเห็นนะ
ครับ ครับ
ศาลไม้เก่าๆนะทำมาจากไม้ล้วนๆมันแทนที่จะดู ดูข้างแล้วดูอะไรมันกลับดูน่ากลัวมากขึ้นในเวลากลางคืน
อ๋อครับ
ยิ่งทำให้คนทั้งหลายไม่กล้าเดินผ่านทางเนี้ย ไอ้สองตัวก็เอาละ ไอ้ไอ้โต ไอ้ชัยไอ้ไทย นะ ไอ้เด็กกระบวนการซ้ำซ้ำตัวเนี่ย
อืม
หัวโจกเนี่ย ก็ไปบอกไอ้ทิ้งไอ้ทิ้งมึงมีของดีมึงไป
เออ
เออไปช่วยชาวบ้านเลย
<chuckles> เอาดาบมา
ดาบฟ้าฝืนของมึงอะ
เออเอาดาบมาปราบหน่อย
เออ
เออ
ไอ้ทิ้งบอกใครมึงจะไป มึงไปเป็นเพื่อนกูปะล่ะไอ้น้องจะไม่กล้าไปกูไม่มีของดีอย่างมึงนี่ว่า
ครับ เออ
โอ้ แต่กูก็ไม่รู้ว่าดาบฟ้าฟื้นเลยของมึง เป็นของปลอมของจริง
อืม
เออปูมึงโม้หรือเปล่าก็ไม่รู้พอได้ยินคำว่าปูโม้แค่นั้นนะลากปูดิ
อืม
เฮ้ย
ขึ้น
มึงอย่าพูดแบบนี้เดี๋ยวกูไปเอง
เออ ของขึ้น ของขึ้น
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกู กูจะลองดูสักทีนึงเออ
อา ครับ
พอตอนกลางคืนเนี่ยทิ้งมันก็เดินไปที่จุดจุดนั้นเดินไปคนเดียวอะ เดินไปพร้อมกับดาบฟ้าฟื้น
ครับ
สีดำของมันมีกงอเนาะ ก็อย่างที่บอกใครจะกล้ามาเป็นเพื่อน เดินไปก็ระแวงไป พอถึงสามแยก ก็ไม่มีอะไร พอเห็นซ่านไม้อะ มันก็วังเวง ข้ามันเริ่มชาๆมันเริ่มสั้น
อา
กลืนน้ำลาย ผมไม่มีอะไรหรอกมาแล้ว
ครับ
อืมเดี๋ยวเราก็ผ่านไป
อืม
มันคิดแบบเนี้ยแต่ก็รีบจำเอา บางทีก็หลับตาปี้ แต่มัน เวลาเดินกลางคืนเนี่ยเสียงมันจะชัด สวบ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 
เออ มันเงียบ
มีคนเดินตามร่างอ่ะ
ครับ
มันค่อยๆหันร่างกลับไปไอ้ทิ้งมันหันร่างกลับไปไม่มีใคร
อา โอ้ย
มาเดินไปอีก สวบสวบสวบมีคนเดินตามร่างเนี่ย เวลาได้ยินเสียงเราก็จะค่อยๆหันไปดูใช่ไหมครับพี่เป้
ครับ
รอบสองเนี่ยไม่มี แต่มันเหมือน
อืม
อะไรสักอย่างมัน มันด้วยความระแวงหรืออะไรไม่รู้
ครับ
นะ
อืม
ร่างกายมันมุ่นไปเอง
อา
เออ จากหันไปข้างล่างค่อยๆมุ่นมองขึ้นไปข้างบน มองขึ้นมองขึ้น พอมองขึ้นแค่นั้นแล้ว ทิ้งพังงะเลยฮะ
อา
เป็นผู้หญิงแก่ๆผมยาวกระเจิง ยาวกระเซิงเลยนะผมขาวยาวใส่
ครับ
ใส่แยะยิ้มให้ ไอ้ทิ้งนี่กลัวชี้แทบลาด
อืม
ภาพแบบนั้นอื้อหือ แค่เห็นก็รู้ว่ามันเป็นอะไร แต่ ในระหว่างที่กลัวสุดชีวิตคำปู้ก้องในหัว
อา
เชื่อมั่นศรัทธาลูก
เออ
เชื่อมั่นศรัทธา จาก เด็กที่แบบกำลังจะแย่ เห็นพี่ต่อหน้าต่อตาทิ้ง
เออ
มือ กำดับนั้นเหมือนกับ ที่พึ่งสุดท้ายเหมือนคนจะจมน้ำแล้ว มีผักตบชวาอยู่ใกล้ๆ
อืม
ไอ้ทิ้งหยิบดาบฟ้าฝืน
ครับ
ขึ้นมาแล้วชักออกมาจากฝัก ชูดาบขึ้นเหนือหัว
ป๊าบ
ไม่น่าเชื่อครับ
เออ
ฟ้าแลบแป๊บแป๊บ พอสะบัดลงมันมีเสียงมันดังเปรี้ยง
อา อา
แล้วก็ไม่น่าเชื่อ นะครับ ศาลไม้เนี่ย ศาลไม้ที่ชาวบ้านตั้งให้
ครับ
อืมอยู่ดีก็โดน ค่อยๆโดน ไฟเผาอ่ะมันโดน
อื้อฮื อ
โอ้มันโดนไม้มาดำเป็นตอโอ้
เอ อ ๆ ๆ
นี่ยิ่งทำให้ทิ้งแบบ มีชื่อเสียงใหญ่เพราะว่าตั้งแต่นั้นมาคนก็ไม่เคยเจอพี่ยายแก่อีกเลย
เออ
เออยิ่งทำให้ทิ้งนี่มีคนยำเกรงมากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มกลุ่มเพื่อนพวกนั้น
ครับ
ก็ห้าปีต่อมานะครับ ห้าปีต่อมาทิ้งก็เริ่มเป็นวัยรุ่นแล้ว
อา อา
มีคณะลิเกมาทำการแสดง
ครับ
อ่า ก็มาแสดงที่วัด อ่ามีการแสดง คณะลิเก ตอนคืนก็มีตัวตลกนะฮะตัวตลกของคณะลิเกก็มากินเหล้า กินเหล้า อ่าบางบาง บางทีไม่ได้แสดงก็มานั่งกินเหล้าก่อน
อืม
กินเหล้าไปกินเหล้ามาไม่ได้ไปเจอกับไอ้แก๊ง วัยรุ่นที่มันเป็นวัยรุ่นกันแหละออกจากโรงเรียนไปแหละ
ครับ
พวกไอ้โตพวกสามสหายไอ้โตไอ้ไทย
อืม
แล้วก็ไอ้ชัยเนี่ยเออแก๊งสามแก๊งเนี่ย คุยกันไปคุยกันมา ไม่รู้มันเล่าเรื่องดาบฟ้าฝืน ให้ตัวตลกฟัง
ครับ
ว่าโอ้อิทธิฤทธิ์น่าโดนอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้เออ ไอ้ตัวตลกค่ำกาก
อา
ค่ำ <laughs> ค่ำแบบ น็อตหลุดดาบฟ้าฟุ้งฟ้าฝืนอะไร
เออ
เฮ้ยมันเป็นดาบที่กูลืมไว้เองดาบของน้าเนี่ยเออ
อา
เห็นมันคดมันงอก็เลยไป ทิ้งกับไอ้เผา แม่งกลายเป็นดาบฟ้าฟื้นได้ไง
<chuckles> ครับ
เออ ไอ้โตกับ ไอ้โตกับพวกก็รู้ข้าวก็เลยอืม ก็ค้ำมาสิก็จะไปยักไปเยาะเย้ยทิ้งไอ้ทิ้งสิ่งที่มึงบูชาสิ่งที่อยู่กับมึงอะ
เออ ครับ
ดาบฟ้าฟื้นบ้าบอคอแตกนั่นมันเป็นดาบของคณะลิเก
เออ ที่เขาทิ้งแล้ว
มันเป็นดาบฟ้าฟื้นหรอกเออมึงนี่นี่ก็งอเออ
ครับ
แต่ก็ไปคุยกันอีท่าไหนก็ไม่รู้นะ
อืม
อืม วันรุ่งขึ้นเนี่ยมีคนพบศพ
อ้าว
ศพไปทิ้งครับ
เฮ้ย
ไอ้ทิ้งโดนแทง โดนแทงเข้าจุดสำคัญ
อา
แต่สภาพศพของทิ้งเนี่ย ทั้งๆที่มันนอนง่ายตายนะ
ครับ
แต่เป็นตายแบบเหมือนคนชูดาบ ชูดาบฝ่าฝืนที่มัน
อืม
ศรัทธาอยู่นะ
ครับ
แล้วก็ในสภาพศพเนี่ยมันจะมีเหมือนรอยกระทืบที่แขน
อา
ไหล่แขนมันกระทืบให้เอาดาบออกมาเนี่ย
อา
แต่ศพเนี่ยมันจับทำไว้แน่น อืม ศพเนี่ยกำไว้แน่นกำดาบเนี่ยไว้แน่น
เออ
ในสภาพคนชูดาบนะ แต่ สมัยก่อนบ้านนอกเนี่ยก็ ทั้งทั้งที่รู้นะครับก็จับไข่ดมไม่ได้ยิ่งไอ้ทิ้งเป็นคนที่แบบ ไม่มีหัวนอนตายเท้าอืมเออ
อืม
ตาก็ตายไปแล้วปู่ก็ตายไปแล้วเนอะ
ครับ ไม่มีใครสนใจ
ก็เหมือน กลายเป็นศพไร้ญาติอืมเพราะว่า
ครับ
วิ่งเต้นเออ พ่อแม่ของไอ้ทั้งสามคนก็วิ่งเต้น เออเพราะว่า ไอ้สามตัว นะก็วิ่ง ก็ใช้ชีวิตอยู่ เหมือนคนปกติ แต่ชาวบ้านทั้งทั้งที่รู้ทั้งรู้
อา
ก็ทำอะไรมันไม่ได้ นะเพราะไม่มีหลักฐานไม่มีพยานอะไรทั้งสิ้น
ครับ
นะครับ
อืม
แต่หลังจากนั้นใครจะไปเชื่อ นะ ไอ้ไทย กับไอ้โต
อืม
อยู่ดีๆ ก็โดนฟ้าผ่าตาย
อ้าว
โดนฟ้าผ่าตายสภาพดำเกรียม
เออ
เออมืองิกงอ
ครับ
ตายแบบ อยู่กลางป่าหรือ อะไรนี่แหละเพราะว่า ก็ไม่รู้ เดินเที่ยวหรือไปไหนกัน
อืมทั้ง
แต่ตายพร้อมกันทั้งคู่
ทั้งคู่เลยเออ
คนที่อยู่นั่นก็คือ ไอ้ ไอ้ชัย
อืม
ไอ้ชัยเนี่ย ตอนนั้นมันยังบวชเณรอยู่ อืม แต่ พอไปดูศพเพื่อนแค่นั้นน่ะ มัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
อืม
เจ้าชัยเนี่ย ก็กลายเป็นคนกลัวฟ้า กลัวฟ้าผ่า
อา
แล้วก็ไม่กล้าสึกมา ก็อยู่เป็นพระมา ตลอดชีวิต
อื้อฮือ
แล้วพระ ที่บิณฑบาต ที่ เจ้าโพธเพื่อน เพื่อนเจ้าโพธเห็นเนี่ย
อา
พระแก่ๆองค์นั้นนะ ก็ไม่รู้ว่า คือ คือเจ้าโพธก็ถามเพื่อน แล้วไอ้พระเออไม่ใช่ไอ้พระขอโทษนะ
<chuckles>
พระ รูปแก่ๆรูปนั้นที่มาบิณฑบาตตอนเช้าอะ
เออ
ใช่พระชัยไหม
เออ ใช่ไหม?
โอ้ย เขาชื่อพระชัย
โอ้โฮ
แต่ไม่รู้นะว่า ใช่หรือเปล่านะเถอะ
ครับ
อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้มั้ง
อืม
เออเพื่อนเพื่อนจะโพสก็ ก็บอกแบบนี้ ขออนุญาตจบเรื่องนี้แต่เพียงเท่านี้ครับเรื่องดาบฟ้าฟื้นครับ
โอ้โฮ คือ โอ้โฮ คือเรื่องนี้อะนะ มัน ตัดเรื่องอภินิหารของดาบไปก่อนเลยว่าจะจริงหรือไม่จริง ว่ามันจะคือดาบฟ้าฟื้นในตำนานหรือเปล่า แต่เรื่องนี้คือเวรกรรมเลยนะ
ครับ
เออ เวรกรรมที่ ไปทำ คือเหมือนกับว่า จะเป็นดาบจริงหรือไม่จริงแต่ น่าจะเป็นสาอ่าไอ้สามคนนี่นะที่ไปแย่งดาบเอา เอาจากของ อ่าไอ้ทิ้ง ใช่ไหม
ครับ
แล้ว
ใช่ครับ
เหมือนกับว่าทิ้งเนี่ยคือศรัทธากับดาบนี้มากศรัทธาในดาบนี้คืออะไรรู้ไหมฮะ คือ เพราะ ปู่ของเขาเป็นคนบอกเองว่า เก็บรักษาแล้วก็เอาดาบเล่มนี้ไว้ให้ดีนะ เออ ปู่ถึงคำทำกับฝักเอาอะไรอะไรไว้ให้จนทิ้งเนี่ยมีความศรัทธากับดาบนี้มากนะครับ
ครับ
คือบอกให้ผมผมจะใช้คำนี้ครับต่อให้ดาบเล่มนี้มันเป็นดาบที่ไม่ใช่ของจริงหรือเป็นดาบปลอมอะไรก็แล้วแต่แต่ความศรัทธาของคนนะฮะผมเชื่อว่า
ครับ
แม้กระทั่งของปลอมเนี่ย มันก็ศักดิ์สิทธิ์ได้
ครับ
เออเพราะความศรัทธาเท่านั้นต่อให้คุณเป็นดาบ เป็นของแท้เนี่ยแต่คุณไม่มีความศรัทธาต่อสิ่งนั้นเลยอ่ะมันก็ไร้ประโยชน์
ครับ ครับผม
เออแต่ทีเนี้ยครับด้วยอิทธิฤทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่ทิ้งทำมาจะจริงหรือไม่จริงหรืออาจจะเป็นความบังเอิญหรืออาจจะเป็นเพราะความศรัทธาของเขามาก
ใช่ครับผม
มากๆเลยทำให้สิ่งเหล่านั้นน่ะ
ครับ
มัน ทำให้ทิ้งมันรอดพ้นจากสิ่งนั้นไป
ครับ
แต่ ไอ้สามคนนี้เนี่ยพอมารู้ความจริง จาก ตลกที่เล่นลิเกว่าดาบอันเนี้ยที่เราทิ้งออกไปแล้วเนี่ยมันคือดาบของกูเอง เออไม่ได้เป็นดาบอะไรศักดิ์สิทธิ์หรอกแต่ แต่กลายเป็นว่าไอ้สามคนเนี้ยจะไปแย่งดาบจากทิ้ง แต่ทิ้งนี่คือไม่ยอมปล่อยดาบจนถูกกระทืบตายฮะ เออแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าก่อนที่ทิ้งเขาจะตายเนี่ยเขาได้ สาปแช่งหรือพูดอะไรไปไว้หรือเปล่า เหมือนกับเขากำลังทำท่าชูดาบ เออแล้วสองไอ้ไอ้พวกนี้ก็หนีหายไปจากนั้นก็ มีสองคนที่คือตายโดยการถูกฟ้าผ่า และพระชัยเนี่ย คือรอดมาหนึ่งคนกลัวฟ้าผ่าอันนั้นมาตลอดคือเห็นฟ้าแลบฟ้าผ่าทีไรจะกลัวฟ้าตลอดเวลาเชื่อเถอะครับว่า เขากลัวเพราะอะไร เพราะว่าเขาไปทำสิ่งนี้กับทิ้งไง
ครับ ครับ
เออ
ครับนี่นี่ผมผมขนลุกนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
เพราะสิ่งหนึ่งอะ สิ่งเนี้ย มันเป็นเรื่องที่ซ่อนไว้ คล้ายๆว่ามันซ่อนไว้ในเรื่องเนี้ย
อืม
เรื่องของความศรัทธานะที่พี่เป้สรุปออกมานะที่พี่พี่เป้มองเห็น
ครับ
มองเห็นจุดที่มันซ่อนไว้ในเรื่องเนี้ยก็ยังที่พี่เป้สรุปมาเลยนะฮะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความศรัทธา
ครับ
ดาบฟ้าฟื้น น่าก็จะเป็นของปลอมน่าจะเป็นของตลกนั่นแหละ
ของปลอมฮะ ครับ
แต่สิ่งที่ มันมีคุณค่า สิ่งที่มันทำให้ดาบนั้นศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนอย่างที่พี่เป้พูดมาชัดเจนนะมันเป็นความศรัทธาและความเชื่อ
อืม
เออถ้า ถ้ามันศรัทธาสักอย่างนะ
ครับ
อย่างที่พี่เป้พูดเลย นะไอ้ดาบนี้ก็งอดาบที่คนไม่ใช้อะมันก็กลายเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้อ๋อมันเป็นสิ่งที่แบบปกป้องทิ้งมา
ของศักดิ์สิทธิ์ได้ ใช่ครับ ครับ
ทั้งจาก อะไร ทั้งจากภูตผีปีศาจจากอะไรมากมายนะ
อืม
ถึงแม้วาระสุดท้ายนะมันทิ้งมันก็เป็นเรื่องเศร้านะ
ครับ ใช่ครับ
ที่มีคนมาย่ามแต่ แต่ ดาบฟ้าฟื้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แค่เขาเรียกอะไรดาบที่มัน
อืม
มันไม่ใช่แค่ดาบที่มันมีอยู่กับตัวทิ้ง
ครับ
ไม่ใช่ดาบที่ทิ้งรักอย่างเดียวมันเป็นสัญลักษณ์ของปู่นะครับ
ใช่ อืม ถูกต้องครับ
มันของปู่ที่เขาให้มา
ใช่ครับ
นะครับ
อืม
ก็ขอบคุณพี่เป้นะครับก็ยัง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 น้อยนะครับแต่ยังมีพี่เป้ที่
เออๆ
เข้าใจในเรื่องที่มุมมองที่ตอนออกมาแล้วก็สรุปออกมาได้อย่างดีขอให้พี่เป้และผู้ฟังแอดเป็ดนะครับมีแต่ความสุขความเจริญ
อืม ๆ ครับ ครับ
รวมทั้งผู้ฟังนะครับขอให้มีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงเลยเถอะ
ครับ
สาธุ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ